점수는 F. 나쁘지 않아. 학점으로 치자면 B. 그럭저럭 나쁘지 않은 전투였다.
สวัสดีครับผม MORLHAM GAMER วันนี้เรามาอยู่กับเกม LIMBUS Company กันอีกเช่นเคย โดยในวันนี้ผมจะมารีวิวชุดของอูติสนิ้วนางหรือว่า The Ring POINTILLIST นั่นเองนะฮะ ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปในเนื้อหาหลักของคลิปนี้กันเนี่ย ผมก็ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปอยู่ตอนนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ของช่อง MORLHAM GAMER แล้วก็อย่าลืมกด sub กันไว้ด้วยนะฮะ พอกดกันแล้วเนี่ยเราเข้าไปในเนื้อหาหลักของคลิปนี้กันเลยดีกว่า โดยตัวของอุติสชุดนี้นั้นจะเป็นชุดระดับ สอง ดาวนะฮะ และไม่ใช่ตัว limited ด้วยนะฮะ นั่นหมายความว่าเจ๊แกสามารถหลุดในกาชาได้ทุกตู้ และก็ยังสามารถแลกในร้านค้าแลกเศษได้ทุกซีซั่นเหมือนกันนะฮะ ซึ่งลูกเล่นของอูติสชุดนี้ก็จะเป็นสาย bleed และมีจุดเด่นอยู่ที่การเล่น debuff หลากหลายแบบใส่กับศัตรูซึ่งยิ่งศัตรูมี debuff เยอะเท่าไหร่เนี่ย เจ๊แกก็จะเก่งขึ้นตามนั้นนะฮะ งั้นเราไปฟัง status คร่าวๆของแกกันดีกว่า โดยตอนที่แกเลเวล สี่สิบห้า เจ๊แกจะมีเลือดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง พลังป้องกันอยู่ที่ สี่สิบสอง และความเร็วพื้นฐานช้าสุดคือ สาม และเร็วสุดคือ หก นะฮะ และการต้านทานการโจมตีของเจ๊แกเนี่ย เจ๊แกจะรับ damage ฟันได้ปกติ ต้านทานการแทง และแพ้ทุบ สอง เท่านะฮะ และสุดท้ายเนี่ยสีที่แก gen ได้จะมีสีส้ม แดง และเขียวนะฮะ ซึ่งโดยส่วนตัวผมมองว่า status แกเนี่ยดูธรรมดาไปหน่อย แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรมากนักนะฮะ ต่อไปเราไปดู skill ของเจ๊แกกันดีกว่า โดย skill แรกของแกนั้นจะมีเงื่อนไขว่าถ้าหากเป้าหมายมี debuff เลือดออกหรือว่า bleed เนี่ยตั้งแต่ หก ขึ้นไปเนี่ย skill นี้จะโมขึ้นนะฮะ และนอกจากนั้น skill นี้จะยังแปะ bleed ใส่เป้าหมายได้ด้วย ไอ้ skill นี้มันไม่ได้มีอะไรพิเศษมากนะ มันมีดีแค่ว่าโมตอนที่อีกฝั่งติดเลือดเยอะๆแค่นั้นเองนะฮะ ที่เหลือก็ธรรมดาธรรมดานะ skill นี้ ต่อไปคือ skill ไฮไลท์ของเจ๊แกชุดนี้เลยนะฮะ skill นี้มีเงื่อนไขว่า skill นี้จะมีเงื่อนไขเพิ่มความโมให้กับ skill นี้ได้ เมื่อเป้าหมายมี bleed ตั้งแต่ หก ขึ้นไปนั่นเองฮะ แล้วไอ้ทีเด็ดของ skill นี้จะอยู่ตรงที่ความสามารถของเหรียญที่ สอง ของมันนะฮะ โดยมันจะบอกว่าจะมีโอกาสพื้นฐานอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะใช้ coin ที่ สอง หรือว่าเหรียญที่ สอง ซ้ำนั่นแหละฮะ โดยโอกาสที่จะทำให้ใช้ความสามารถนี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามจำนวน debuff ที่แตกต่างกันบนตัวของเป้าหมายอันละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ซึ่งเราสามารถใช้ skill นี้ซ้ำได้สูงสุด สอง ครั้งนะฮะ เยอะกว่านี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวโกงเกิน นอกจากนี้เมื่อแกตีซ้ำได้เนี่ย skill นี้ของแกจะแปะ bleed เลขหลังเพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะฮะ ซึ่งไอ้ skill นี้จะเป็น skill ทำ damage หลักของเจ๊แกเลย รวมไปถึงใช้แปะเลขหลัง bleed ได้ด้วย ซึ่งมันแรงมากๆ เกือบเท่ากับของยี่ซังเดริงเลย แต่คนนั้นตัวคูณ damage ของเขาจะเยอะกว่าแค่นั้นเองอ่ะ ก็นะมันเป็นตัว สอง ดาวอะนะ ต่อไป skill สุดท้ายคือ skill สาม skill นี้ไม่ใช่ skill ทำ damage ที่แรงอะไรมากนักนะฮะ แต่มันจะมีประโยชน์มากในการมอบ buff ให้กับเพื่อน และ skill นี้ยังสามารถแปะ debuff แบบสุ่มได้ด้วย ซึ่งไอ้ debuff ที่มันจะแปะสุ่มมันจะมี burn Bleed Rapture Tremor และ Sinking นะฮะ ซึ่งไอ damage ของสกิลนี้ยังเพิ่มขึ้นได้ตามจำนวน debuff ที่แตกต่างกันบนตัวของเป้าหมายด้วยฮะ แต่จุดสำคัญของสกิลนี้มันคือตอนที่เจ๊แกตี stun ได้ หรือว่ากำจัดศัตรูได้ด้วยสกิลนี้เนี่ย เจ๊แกก็จะแจก buff เพิ่ม damage แทงให้กับเพื่อนที่มีค่าสติเยอะที่สุดด้วยนะฮะ และถ้าหากเพื่อนที่ได้รับ buff คนนั้นน่ะเขาเป็นคนมาจาก The Ring เขาคนนั้นก็จะได้ buff เพิ่ม damage แทงเพิ่มขึ้นนั่นเองฮะ อย่างที่บอกไปสกิลนี้เราจะสนใจแต่เรื่องการแปะ debuff และการแจก buff ให้เพื่อน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องคาดหวังกับ damage ของสกิลนี้นะฮะ ต่อไปสกิลป้องกันของแกกัน โดยเมื่อใช้สกิลป้องกันเนี่ย ถ้าหากเป้าหมายที่เจ๊แกเล็งอยู่เขามี bleed เท่ากับ สิบ แต้มหรือว่ามากกว่าเนี่ย สกิลนี้จะมีแต้มที่ขี้โมขึ้นมานะฮะ ซึ่งดีนะในบางสถานการณ์ ต่อไปเราไปฟัง passive กันดีกว่า โดยชุดนี้เจ๊แกก็จะมีสอง passive นะฮะ โดย passive อันแรกเนี่ยคือ Identity อันเนี้ยจะนับว่าเป็น Identity สาย bleed เท่านั้นนะ การแปะสถานะแบบสุ่มต่างๆของแกเนี่ยจะไม่ทำให้แกนับว่าเป็นสาย debuff เหล่านั้นนะฮะ คือมันเอาไว้จำกัดพลังของแกนั่นแหละ ไม่ให้แกเก่งเกินไป เดี๋ยวเกมมันจะเละแบบตอนที่ช่วงพวก The Ring เข้ามาในเกมใหม่ๆนั่นแหละฮะ ก่อนที่พวกเขาจะโดน nerf นั่นแหละ ส่วน passive ต่อมาเนี่ย อันนี้จะทำงานเมื่อเรามีสีส้มหรือว่า Lust ตั้งแต่ สี่ อันขึ้นไปนะฮะ โดยเมื่อตอนมาทำงานแล้วเนี่ย มันจะทำให้ตอนที่เราเริ่มการต่อสู้เนี่ย เจ๊แกจะสุ่มมอบ debuff ให้กับศัตรูแบบสุ่ม สอง คนนะฮะ ซึ่ง debuff แบบสุ่มเนี่ย แกจะมี Burn Bleed Rapture Tremor และ Sinking นั่นเองฮะ ซึ่ง passive เนี้ดีมากสำหรับ The Ring เพราะว่าได้ debuff มาเพิ่มโอกาสให้กับสกิลสองมันลั่นง่ายขึ้นนั่นเองฮะ ต่อไปคือ passive นอกสนามกันบ้าง passive อันเนี้ยเราจะต้องมีสีส้มหรือว่า Lust ตั้งแต่ สี่ อันขึ้นไปนะฮะ โดยความสามารถมันบอกว่าเมื่อเพื่อนของเราที่มีค่าสติน้อยที่สุดในสนามเนี่ยทำการกำจัดศัตรูที่ติด debuff อย่าง Bleed อยู่ เพื่อนคนนั้นเขาจะได้รับการรักษาค่าสติมา ห้า แต้มนะฮะ และการรักษาจะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่ง แต้มตามจำนวน debuff ที่ติดอยู่กับศัตรูที่เพื่อนคนนั้นกำจัดไปนะฮะ passive ที่ถือว่าดีเลยกับคนที่กินสติตัวเองบ่อยๆนะฮะ อย่างเช่นว่าซินแคลร์ดอนออฟฟิศนั่นเองฮะ ก็จบกันไปกับสกิลของเจ๊แกแล้วเราไปดูทีมที่แกเล่นได้กันดีกว่า โดยทีมเหล่านี้เป็นทีมที่ผมเล่นแล้วรู้สึกว่าสนุกที่สุดและเล่นได้ดีนะฮะ โดยทีมแรกอ่ะแน่นอนว่าจะต้องเป็นทีมหิวเลือดหรือว่า Bleed นั่นเองฮะ ทีมนี้ตัวหลักๆที่เราต้องมีเลยก็ต้องเป็นยี่สั่งนิ้วนางอยู่แล้ว เพราะว่า damage ของชุดนี้นั้นมันแรงมากๆเลยนะฮะ และโอติสชุดเนี้ยก็ยังเป็น support ของ The Ring ยี่ซังได้ดีมากๆในระดับหนึ่งด้วย ต่อมาก็อิสมาเอลกับตันนะฮะ ถ้าพูดเรื่องแทงๆเลือดๆเนี่ยอิสมาเอลชุดเนี้ยขาดไม่ได้แน่นอนนะ เพราะว่า damage กับสกิล sup ของแกเนี่ยเวอร์มาก ต่อไปก็ฟอลตะปู ชุดนี้เราเอามาแปะ debuff จากสกิลสองเพื่อทำให้ยี่ซังและอูติสชุด The Ring นั้นใช้สกิลสองของตัวเองได้ง่ายขึ้นนั่นเองฮะ และน้องแกยังมี debuff อย่างเกสที่สามารถช่วยเพิ่ม damage ให้กับทีมของเราได้ด้วย ต่อไปตัวทำ damage อย่างพี่ฮีคลิปกระต่ายไม่ต้องพูดอะไรมาก damage แกแรงมาก และ debuff จากสกิลสามของแกก็มีประโยชน์มาก และสุดท้ายก็คือหงลู่ฮุกออฟฟิศนั่นเองฮะเหมือนกับพี่ฮีคลิปนั่นแหละเอามาทำ damage ช่วยให้เราทำรอบได้เร็วขึ้นเองฮะ นี่ก็คือทีมที่เหมาะกับอูติสชุดนี้ที่สุดนะฮะ ส่วนปรับตรงไหนได้บ้างเนี่ยก็คงจะเป็นตรงที่เฟาตะปูได้แหละฮะ ถ้าใครไม่มีก็สามารถใส่เป็นเรียวชูเชฟมาก็ได้นะฮะ ได้ debuff เท่ากันเลย แต่ฟื้นสติให้ทีมไม่ได้นะฮะ ส่วนต่อไปถ้าใครไม่มีเรียวชูเชฟอีกเนี่ย ก็ใส่เป็นโรย่าตะปูมาก็ได้นะฮะ เพราะว่า debuff แกก็แปะได้ดีเหมือนกันแต่อาจจะช้ากว่านิดนึง แต่ถ้าคุณไม่มีโรย่าอีกเนี่ย ก็ลองเอาดอนตะปูมาก็ได้ ก็แปะได้ดี แต่ว่าแกชนกากมากนะฮะ damage ก็งั้นๆแหละ หรือว่าถ้าใครคิดว่าทีมของเรา debuff มันพอแล้ว ไม่ต้องการ bleed หรือไม่ต้องการตะปูไม่ต้องการอะไรเพิ่มแล้วเนี่ย เราไปใส่เป็นซินแคลร์ยันก็ได้นะฮะ debuff อยู่ตลอดไป damage อยู่ตลอดกาลนะฮะ แถมยันของพี่แกทำให้ทีมมัน damage เพิ่มขึ้นด้วยนะ ใครยังไม่รู้วิธีใช้ซินแคลร์ชุดนี้ก็สามารถย้อนไปดูคลิปที่ผมรีวิวไว้ก็ได้นะ ผมรีวิวไว้อยู่ ต่อไปเราไปดูอีกทีมที่อูติสพอไปได้อย่างทีมแทงนะฮะ ทีมนี้เขาจะเน้น damage tank นั่นแหละ damage ก็จะแรงเบาขึ้นอยู่กับของที่เรามีนั่นแหละฮะ ถ้าใครตัวครบก็ลองเล่นดูได้นะฮะ ส่วนทีมสุดท้ายที่ผมจะแนะนำก็คือทีม debuff นั่นเองฮะ โดยทีมนี้จะเล่น debuff มั่วๆไปเลยนะ โดยจะใส่ตามนี้เลย บอกเลยว่าทีมทีมนี้แทบจะการันตีว่ายี่กับโอติสเนี่ยแทบจะลั่น skill สองได้ง่ายๆเลยนะฮะ ต่อไปเราไปฟังสรุปของโอติสชุดนี้กันดีกว่า โดยโอติสชุดนี้นั้นจะเป็นชุดที่ดาวน้อยที่มี damage เยอะเอามากๆเลยนะ ถ้าเทียบกับตัวอื่นๆในระดับเดียวกันแล้วเนี่ย อีกทั้งด้วยความที่ว่าแกมีวิธีเล่นที่ง่าย และไม่ยากในการเข้าใจนะฮะทำให้ชุดนี้เป็นหนึ่งในชุดที่ถ้าคุณกำลังมองหาตัว damage ใหม่มาปั้นเนี่ย คุณก็สามารถลองเอามาเล่นได้นะฮะ ก็จบกันไปแล้วกับคลิปรีวิวคลิปนี้นะ เป็นยังไงกันบ้าง ได้อะไรกันบ้างหรือเปล่า วันนี้ผมตื่นสายมากเลยเพราะว่าเมื่อคืนเอาแต่เล่นวูวาจนลืมนอนเลยนะฮะ รู้ตัวอีกทีผมก็นอนตอนตีสามกว่าๆซะแล้ว ซึ่งไอคลิปนี้นั้นผมก็พยายามทำให้สั้น และพยายามใช้คำศัพท์ที่ไม่ซับซ้อนเพื่อให้พวกคุณเนี่ยเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะฮะ ซึ่งถ้าผมพูดอะไรผิดไปเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ ผมคงไม่มีอะไรพูดแล้ว มีแต่ว่าต่อไปเนี่ยผมก็ขอฝากคลิปคลิปนี้เป็นหนึ่งในการแสดงความรักของผมให้กับเกมเกมนี้แล้วกันนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีนะฮะ